พริกแห้ง พริกสด กระเทียมครับ เอาแบบแสบดากไปเลยมื้อนี้ เอา <laughs> พร้อมกิน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับเกี้ยงจานอีกแล้วครับมื้อนี้ 5 นาทีมีแซ่บ 5 นาทีมีกิน 5 นาทีมีกิน 5 นาทีมีแซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ตำปูม้าครับ แต่ว่าเฮาสะดุ้งมาแล้วหน่อยหนึ่ง ย่านมันบ่สดพี่น้องเอ้ย ปูม้ารสไทยครับ เอา จวดเลย พริกแห้ง พริกสด กระเทียมครับ เอาแบบแสบดากไปเลยมื้อนี้ ผงนัวครับ ลงไป น้ำปลา น้ำมะนาว พุ้นเด้ เว้าไทยพร้อม น้ำตาลปี๊บครับ หรือว่าน้ำเชื่อม น้ำมะขามเปียกครับ โอ้ย มันนั่งเบิ่งใกล้ผมก็เขินแล้วเว้ย <laughs> น้ำปลาร้าครับ จวดลงไป <laughs> มะเขือเขือครับ ถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ สะตอ โอ้ย แต่เครื่องก็เต็มครกพี่น้องเลย เอา ยั่ว โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ ปูลงไป ปูอ่ะ ปูม้า เอา <laughs> พร้อมกิน ไปพี่น้อง ลงถาด โอ้ จวดลงไปเลย โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ ตำปูม้า จวดๆ ครับ พี่น้องไป พร้อมแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็ล้างคอกันครับ ซิมน้ำตำเขาก่อน นัว นัว นัวปลาแดก เขือเปาะถึงบักถั่วฝักยาวครับ น้อง ปูม้า โอ้ สองสามคำก็จวดแล้วเพิ่นเลย จวดพี่น้องจวด ซืนหมอกกอก กระเทียมนี่ใหญ่พี่น้อง มา เอากามออกก่อน หวานจ้วย กรรเชียงปูเข้าไป ตามด้วยมะระ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เกี้ยงจานครับ มื้อหน้าสิเฮ็ดหยังสู่กินก็อย่าลืมติดตามกันไว้ครับ มื้อนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ